สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็วันศีลวันพระเนาะน้องโตเกียวก็ลงมาใส่บาตรพี่น้อง แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาทำบุญพี่น้องมื้อนี้เนาะเพิ่นฝากมาจำนวน สองพัน บาท แล้วก็เพิ่นได้หักค่าธรรมเนียมไปเนาะพี่น้อง ยี่สิบ บาท ก็คือเพิ่นฝากเงินมานะถ้าฝากพันเดียวเนาะทางร้านเพิ่นนะจะหัก ยี่สิบ บาท ถ้าว่า สองพัน ขึ้นไปแหละพันละ สิบ บาทเนาะพี่น้อง ก็คือแบบว่าถ้าโอนเข้าบัญชีพี่สาวน้องโตเกียวก็แม่นอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าบัดเฮาสิไปเอาหั้นนะมาทำบุญบ่อันเฮาก็ต้องได้ไปเอาอยู่ร้านอยู่เซโนพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็ได้โอนมาต่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะบางเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นบ่เข้าใจพี่น้องก็เลยมาเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันนี้แตงโมที่ เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้มื้อนั้นเนาะพี่น้องให้มาถวายวัดน้องโตเกียวก็เอามานำพี่น้องลูกนี่ก็หนักๆเด้นี่ แตงโมทำบุญใส่บาตรแล้วแล้วมื้อนี้น้องโตเกียวก็มีภารกิจต่อได้พี่น้องก็คือไปแจกขนมเด็กๆนักเรียนอยู่ที่ดงมะแงวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นศาลาการประเรียนที่เพิ่นกำลังสร้างเนาะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดโครงหลังคาเหล็กมะม่วงมะม่วงสอกำลังออกดอกว่าจักกำลังเป็นเป็นดอกเนาะน้องเนาะเป็นยอดเป็นดอกนายประสิทธิ์คล้ายจันทร์เพิ่นร่วมทำบุญสร้างหลังคาวัดจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเนาะพี่น้องนี่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทแม่นเป็นเงินกีบเนาะอันนี้เป็นเงินบาทพี่น้องเฮาก็สิเอาเข้าไปเคนพร้อมพาเข้าเลยเนาะจังสำบายส่วนมักโมก็เอาเข้าไปทางในเรียบร้อยโอเคอ่านในนี้เลยเด้อ
ท้าวประสิทธิ์ค่ายจันทร์ร่วมทำบุญสร้างศาลาลงถ้ำเนาะจำนวนเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท
มาพี่น้องซานตาคลอสเมืองลาว เพิ่นสิมาแจกขนมเนาะ
ไปได้แล้วไปอยู่ทางหลังไปได้แล้วแล้วอยู่ทางหลังหมดแล้วเอาของเพิ่น หมวกอันนี้ปะบ่ได้เลยพี่น้องแดดฮ้อนเดี๋ยวสิหาบ่อนไว้ก่อน
นักเรียนก็สิมีประมาณนี้เลยตั้งแต่ปหนึ่งฮอดปห้า
บ่ซื้อหยังซื้อไปไหนเฮียนห้องบ่ได้เอาเฮ็ดเอาได้เอาขนมเฮ็ดเอาได้เอาขนมเอาเอาหยังให้แม่เฮ็ดไปบัดนี้ซื้อหยังล่ะตาห้องปอใดเว้าว่าขอบใจเด้อว่านั่นนี่เด้อเว้าดังๆเด้อชื่อหยังล่ะชื่อดีนะห้องปอใดเนาะเท่าไหร่แบบ เก็บของ น้องๆเนี่ยเป็นคนขี้อายเด้อพี่น้องบ่ค่อยปากค่อยเว้าเนาะ แบบเวลาที่เรายังน้อยหั้นแหละเขามาแจกขนมแล้วบ่ค่อยเว้า ขนมหั้นจักสิพออยู่บ่พี่น้องเอ้ย ฮะ ซื้อหยัง ฮะ ซื้อหยังล่ะ
โอ้ยเลย
ฮะ ซื้อหยังก็ เจน ซื้อหยังล่ะ ซื้อหมวยห้องปอใด มาละย่างมาเร็วๆ ให้อยากกินขนม ซื้อหยังละ ฮะ
ใหญ่
บ่เว้าเราบ่ได้กินได้ ซื้อหยัง
ใหญ่
ซื้อใหญ่อ่ะอ่ะขอบใจเด้อให้อะไรเอาขนม
ชื่อใหญ่คือตัวน้อย
ขอบใจก่อน อ่ะ
บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบก็เฮาสิอยากให้เพิ่นเว้านะคือฝึกเพิ่นไว้พี่น้องเวลาเอาของแบบเอาอิหยังนำผู้ใหญ่ก็ต้องขอบใจก่อนเนาะ อืม ซื้อหยังล่ะ ซื้อใจห้องปอใดแล บอกให้เว้ามีเสียงเว้ามีเสียงขอบใจเด้อว่านั่นนี่เด้อ เอ้าซื้อหยัง เอา ซื้อหยังล่ะ ลิสาอ๋อ ลิสาชื่อคือดาราเลยเนาะพี่น้องห้องปอหยัง ซื้อหยังล่ะ
คือผล
พี่ผลห้องปอใดแล
ปหนึ่ง
ป้าปื้มคือเน็บแค่นี้ เบิ่งนู้นนี่มันหยังอันนี้
อย่าง
ยางเต้นบ่นี่เอามาเต้นยางบ่
โดย โดย
อ๋อ เอาปึ้มเหน็บใส่แอว
อย่ามันเหี่ยวะนี่ บ่อย่ามันหาย เอามาลิ้นพี่น้องซื้อหยังก็ลืมเลย
อืม
คือ
ซื้อผลให้ได้เอาขนม เอา ซื้อหยังล่ะ ฮะ ซื้อพรสวรรค์ห้องปอใด หนึ่ง ซื้อหยังล่ะ เว้าดังๆแน่บ่ได้ยิน ซื้อลิ้นนะ ฮะ
โอ๊ยบ่ได้ยินเลย <chuckles>
ซื้อเต็ม ฮะ ซื้อหยังก็ ซื้อแตน แม่นบ่ ซื้อแตน เอ้า โอ้นกงามอหลีนกงามๆเด้อซื้อหยังล่ะ ฮะ ซื้อเน่ปอหยัง ซื้อหยังล่ะ ฮะ ฟ้าปอหยังเฮียนห้องปอหยัง ห้องปอสองพี่น้องอะ ซื้อหยังล่ะ พิมพ์มาสอนบ่ซื้อดินซื้อดินซื้อหยัง ฮะ ว้าวซื้อแครอทพี่น้อง <laughs> อะ ยับเข้ามาบัดนี้
ผู้นี้เป็นระเบียบคักเนาะ
<laughs> ซื้อหยังล่ะ ซื้อ
เออเป็นตาแพงอีหลี
หยังก็ มามี ห้องห้องปอหยังสอง
เมื่อไปอยู่หลังบางที่มึงหลัง
ซื้ ชื่อหยังล่ะ
น้องยิงยาว
ฮะ
ยังไง น้องยิงยาว
ชื่อหยังหญิงเหยาพี่น้องบ่เคยได้ยินเนาะชื่อเล่นชื่อหยัง
น้องยิงยาว
ชื่อหญิงเหยา <laughs> ปอหยัง
ปสอง
ชื่อหยังล่ะ ชื่อดำสั้นๆเลยเนาะดำ <laughs> ฮะ
แต่ว่าคนขาวอยู่
ชื่อหยัง ฮะ ชื่อเค้กแข่งคักเนาะผู้นี้ ฮะ ชื่อหยังล่ะ ชื่อเมย์ห้องปอหยัง ฮะ อ้าวคือบ่ขอบใจ <laughs> อย่าลืมขอบใจเด้อคันเวลาเขาเอาขนมให้เด้อ ห้องปอใดอันนี้
เสียม
ปอเกียมชื่อหยัง
ปหนึ่ง
อนุบาลเนาะ
ชื่อกล้องยิ้มยิ้มเห็นแข้วเนาะยิ้มไม่เห็นแข้วหรือใครอยากกินขนมยิ้มพี่แนมกล้องพี่ยิ้มพี่พี่
โอเค มีแขวแล้ว
แข้วดำเอาให้เราได้ขนมค่ะ อืมหูจักความมาเลยพี่น้อง ชื่อหยังล่ะ ชื่อแซม ห้องปอหยัง
เว้าดัง ๆ เด้อ
บ่ต้องอายชื่อหยังล่ะ ฮะ ก่อนที่ห้องปอหยัง
ปสอง
คือบ่นุ่งเสื้อนักเรียน
ไป
เออ ไปนุ่งเสื้อนักเรียนเอ้า
มันชื่อพันหนึ่งมันชื่อ
ชื่อหยังล่ะ
ง่ายนี่
ฮะ ห้องปอหยัง ชื่อแบบใดก็มีเบิดเนาะพี่น้องชื่อแบบหยังก็ยิงยิงเหยาหาก็เคยได้ยินชื่อหยัง
ชื่อพิม
นบงาม ๆ
คุณชื่ออะไร เอ๊ะ ห้องปอหยัง ชื่อหยังล่ะ
ว่า ว่า
ธันวาราศีธนูออกไป ชื่อหยังล่ะ ฮะ โตโน่ ชื่อโด ชื่อหยัง เว้าดังๆเด้อเอื้อยบ่ได้ยิน <laughs> ชื่อหยังก็ ชื่อเล่เอ้า ชื่อหยังล่ะ
สื่อศึกษา
เออเว้าดังๆแบบนี้
สื่อทอน ไข่ทอน ไข่ทอน ยังบุก
ชื่อหยัง
เป็น
ชื่อเจนเอ้า ชื่อหยังอ่ะ
คือแหวนเพชร
แหวนเพชรป้าสื่อมีค่ะขนาดเลยแหวนเพชรพี่น้องเอ้า
ไปได้
ชื่อหยังอันนี้ศิลาศิลา ชื่อหยังล่ะ ชื่อลุง
คือลูก
ผู้นี้อารมณ์ดีคนนี้
อะ
อารมณ์ดี
มีแต่หัว
อารมณ์ดี
ชื่อหยังล่ะ
คือมี
ชื่อนี้ห้องปอหยัง
ปสี่
หนึ่งวันจับแล้ว เอา ชื่อหยังล่ะ ชื่อเปีย ปหยัง
ขอบใจเด้อ
ชื่อหยัง ชื่อหยังล่ะ ห้องปหยัง ปสี่ ปสี่น้อยเนาะปสี่ ชื่อหยัง ชื่อแพร แม่นบ่ปหยัง
ปสี่
ปสี่ปห้าเนาะพี่น้องปเกียมคือมีมีผู้เดียวปเกียมอ่ะ เขาจะบ่ได้มา
มีบ่หลายปานใด
ชื่อหยังล่ะ
คำ
ชื่อคำ ชื่อหยังล่ะ
คือไม้
ชื่อมาย ใหญ่เนาะคนนี้ห้องปหยัง
ปสี่
มือจนสั่น <laughs> ปสี่ชื่อหยังล่ะ
คือแก้ม
ชื่อแก้มห้องปหยัง
ปสี่
อ๋อปสี่
ปสี่ใหญ่แล้วเนาะ
อืมปหยังล่ะ ชื่อหยัง ชื่อบีมชื่อเหมือนดาราเลย ชื่อหยังล่ะ คนสุดท้ายแต่นี่บ่อายบ่นี่บ่มีหมู่แล้วนี่หมู่ไปเบิดละอายบ่ ฮะ อายบ่เอื้อยมาแจกขนม
ถามความฝันดู
ความฝันใหญ่มาอยากเป็นหยัง เป็นทหารบ่หรือว่าเป็นครูเป็นตำรวจ <laughs> ชื่อหยังก็
คือนาง
ชื่อนาง เบิดได้เบิดแล้วบ่ ได้เบิดทุกคนเลยเนาะ เขาได้แล้ว มีไว้แจกแค่ทาง เบิดแล้วพี่น้องแจกแล้วเรียบร้อยเนาะยังเหลือหน่อยหนึ่งเฮาสิไว้อันแจกแคมทางเด็กน้อยย่างเฮา
พากันได้ขนมแล้วก็มานั่งกิน แบบนี้เลยเนาะพี่น้อง นี่ บางคนก็กินเบิดแล้ว
ทางคุณ